พิจารณาผ้าบังสุกุลกับชักผ้า พวกผมเถียงกันไม่จบครับ จริงครับ มันก็เป็นอย่างเงี้ยไม่จบทั่วประเทศแหละสำหรับผมถ้าเป็นงานศพพระขึ้นไปชักผ้าอยู่ข้างๆศพ พระไม่ได้พิจารณาผ้า พระพิจารณาศพ จึงไม่ควรเรียกว่าพิจารณาผ้าบังสุกุล เพราะพระไม่ได้พิจารณาผ้าว่าบางหนอหนาหนองามหนอไม่งามหนอไม่ได้พิจารณาผ้าเลย นี่คือความเป็นจริง จึงควรใช้ว่าชักผ้าในงานศพนะ เพราะพระชักออกมาจริง ๆ เป็นคำกริยาหลักตามหลักภาษาไทยอีกอย่างหนึ่งพจนานุกรมก็ใช้คำว่าชักผ้าเป็นคำทางการเป็นทางราชการ คนก็นิยมว่าพิจารณาผ้าเป็นคำที่สุภาพกว่า ผมถามหน่อยว่าชักผ้าเนี่ยมันไม่สุภาพตรงไหน ในระเบียบการชักและประดับธงชาติเขาใช้คำว่าชักธงขึ้น ชักธงลง มันไม่สุภาพเลยครับ ระเบียบของทางราชการต้องสุภาพสิครับ แต่ว่าถ้าเป็นการทอดผ้าป่า พระไม่ได้พิจารณาศพ เพราะตอนชักผ้าป่าเนี่ยไม่มีศพ พระพิจารณาผ้าว่าไม่มีเจ้าของ ในงานผ้าป่า พระพิจารณาผ้าว่าไม่มีเจ้าของ อัสสามิกังเนี่ยนะสาระสำคัญ อัสสามิกังไม่หัง ไม่มีเจ้าของ ไม่หังปาโบนติ ย่อมตกเป็นของฉัน นั่นคือพิจารณาผ้า ถ้าจะใช้ก็ใช้ในงานผ้าป่าคำว่าพิจารณาผ้า อันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของผม